ของเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านพบกับละครหุ่นของพวกเรา คณะละครหุ่นคนพันธุ์X โรงเรียนเสริมงามวิทยาคมค่ะ วันนี้พวกเราขอนำเสนอละครสะท้อนชีวิตจริงของวัยรุ่นคนหนึ่งที่เกือบเอาชีวิตไปทิ้งให้กับยานรก เพราะอารมณ์ชั่ววูบเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านติดตามได้จากละครหุ่นเรื่องชีวิตของแบงค์ได้นะบัดนี้ค่ะ แบงค์เป็นนักเรียนชั้นม.3 ของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง อาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคน เนื่องจากพ่อไปมีครอบครัวใหม่ และทำงานต่างจังหวัดด้วยความเครียดและเหนื่อยที่ต้องทำงานหาเงิน เลี้ยงลูกเพียงลำพัง จึงทำให้แม่หงุดหงิด อารมณ์เสียดุด่าว่ากล่าวแบงค์เป็นประจำ จนทำให้แบงค์ทนไม่ได้
แบงค์ไอ้แบงค์อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่ล้างถ้วยล้างชามทำกับข้าวไว้รอแม่ฮะเอาแต่นั่งดูทีวีเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละการบ้านการช่องไม่ต้องทำมันหรอกแม่กลับมาเหนื่อยๆแทนที่จะได้พักผ่อนบ้างกลับต้องทำงานบ้านหาข้าวหาปลาให้ไอ้ลูกเทวดากินอีก
แม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยรำคาญนะบ่นบ่นบ่นอยู่นั่นแหละ
ก็จะไม่ให้แม่บ่นได้ยังไงล่ะดูสิลูกคนอื่นเขาเรียนกันได้เกรด3เกรด4กันทั้งนั้นมีแต่เรานี่แหละขี้เกียจเรียนจนได้ศูนย์ไม่รู้กี่วิชาแล้วนี่แก้ศูนย์หมดหรือยังก็ไม่รู้ดูสิงานบ้านงานช่องเคยช่วยแม่บ้างไหมไม่มีหรอกวันๆเอาแต่เที่ยวตลอนตลอนแล้วมาแบมือขอเงินแม่ไม่รู้เมื่อไหร่จะโตสักที
โอ้ยรำคาญเว้ย ไปดีกว่า
แบงค์ไอ้แบงค์แกจะไปไหนกลับมาก่อนดูสิแม่ว่านิดว่าหน่อยก็ไม่ได้เอะอะก็ออกจากบ้านใช้ไม่ได้เลยไอ้ลูกคนนี้ฮ่า
คนดีตอนนี้มันมาดแม่น ลูกชายคนดีเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นเหตุงานบ่เป็นอย่าเว้นพักสายตายำแรงลงมาถ้าเบิง มันหาว
ที่บ้านของโจ
กลับมาเอายามเศร้า
เฮ้ยไอ้แบงค์เอ็งเป็นไรมาวะทำไมทำหน้าเบื่อโลกอย่างนั้นล่ะ
เบื่อว่ะโจ อยู่บ้านแม่ก็บ่นตลอด ไม่เคยพูดกับข้าดีๆเลย ข้าทำอะไรไม่ดีก็ด่าด่าด่าจนข้ารำคาญไม่อยากอยู่บ้านเลยว่ะ ข้าขออยู่บ้านเองสักพักจะได้ไหมวะโจ
ได้เลยเพื่อนสบายมากข้าอยู่บ้านคนเดียวอยู่แล้วไม่มีปัญหาข้ามีของดีๆให้เองแก้กลุ้มเดี๋ยวไอ้แม็กก็จะมาด้วยรับรองสนุกแน่วันนี้
เฮ้ยโจมีของไหม เฮ้ยโจมีของไหมวะ ขอให้ข้าสักขาสิ วันนี้รู้สึกเพลียๆว่ะ อ้าวไอ้แบงค์หวัดดี เอ็งมานี่ได้ไงวะ
ไอ้แบงค์มันโดนแม่ด่ามาน่ะมันเบื่อก็เลยขอมาอยู่กับเราสักพักข้ากำลังให้มันลองของดีของเราอยู่พอดีเลย
แล้วมันจะดีเหรอวะโจ
ดีสิลองแค่นิดเดียวก็หายเบื่อหายกลุ้มมีความสุขสบายลืมโลกไปเลยล่ะไม่เชื่อถามไอ้แม็กดูสิ
จริงไอ้แบงค์ของเขาดีจริงๆว่ะข้าลองดูแล้วสบายจริงๆหายเหนื่อยหายเพลียคึกคักตื่นเต้นดีไอ้ที่เคยเบื่อเคยเซ็งหายไปหมดเลยว่ะไม่เชื่อเอ็งก็ลองดูสิ
แล้วมันจะติดหรือเปล่าวะแม็ก
ไม่ติดจะติดได้ไงวะเราไม่ได้ใช้มากนี่หว่าแค่ขาเดียวเองไม่เป็นไรหรอกนาดูข้าสิข้ายังไม่เห็นติดเลย
นั่นสิแบงค์ลองดูเถอะน่าลองแล้วจะติดใจนะจะบอกให้ถ้าเองอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนอะนะก็ต้องลองดูเอง
ใช่ใช่เดี๋ยวเอ็งแบ่งกับข้าก็ได้เราจะได้สนุกด้วยกันไงเอ้านี่ข้าแบ่งให้
เอ้า มาลองดูก็ได้วะมามา
ต่ออย่างนั้นนะเพื่อนเยี่ยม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 
ฮ่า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 
ลูกชายทำตัวแหลก คบเพื่อนแล้วมั่วสุมเสพของมึนเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า
ที่โรงเรียน
สวัสดีครับครู ครูเรียกผมมาพบมีอะไรหรือเปล่าครับ
สวัสดีจ้าแบงค์ที่ครูเรียกมาหนูพบเนี่ยก็เพราะว่าครูสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้แบงค์เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับไม่สดชื่นสดใสเหมือนเดิมหน้าตาซีดเซียวรูปร่างก็ผอมลงกว่าเดิมซึมเศร้าไม่สนใจเรียนครูหลายท่านบอกว่าแบงค์ชอบหลับในเวลาเรียนเสมอๆแบงค์เป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่าครับ
เปล่าครับครูผมไม่ได้เป็นอะไรครับผมสบายดีครับ
ถ้าแบงค์บอกว่าไม่เป็นอะไรจริงครูขอตรวจปัสสาวะดูหน่อยเพื่อความแน่ใจนะครับ
แต่ ก็ได้ครับ นี่ครับครู
นี่ไงผลตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงชัดเจนเลย นี่แสดงว่าแบงค์เสพยาเสพติดใช่ไหมครับ
ครับครูแต่ผมไม่ได้ติดนะครับ ผมเพิ่งเสพได้ไม่นานนี้เอง ครูอย่าเพิ่งบอกแม่ผมนะครับ ผมสัญญาว่าผมจะเลิกนะครับ ครูครับ
แบงค์แบงค์ฟังครูก่อนนะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ ถึงแม้แบงค์จะติดหรือไม่ติด ครูจำเป็นต้องแจ้งให้ผู้ปกครองของแบงค์ได้ทราบ เพราะมันเกี่ยวข้องกับหลายๆฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยของตัวหนูเอง แบงค์เข้าใจครูนะครับ ที่ครูทำไปก็เพราะรักและเป็นห่วงแบงค์นะครับ
สวัสดีค่ะคุณครู ดิฉันเป็นแม่ของแบงค์ค่ะ คุณครูขอพบดิฉันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับแบงค์หรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะ ที่ครูเชิญคุณแม่มาพบในวันนี้ ก็เพื่อจะแจ้งให้ทราบว่าแบงค์ลูกชายของคุณแม่ตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วง คือพบสารเสพติดในปัสสาวะนะคะ
ฮะ จริงเหรอคะครู ไอ้แบงค์ไอ้ลูกเลว ไอ้ลูกชั่ว สอนไม่รู้จักจำ ทำแต่เรื่องชั่วๆเร็วๆ หาแต่เรื่องทุกข์ใจมาให้แม่ แกอยากให้แม่อกแตกตายแล้วยังไงไอ้แบงค์ ฮือฮือฮือ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆหยุดก่อน
ก็เพราะแม่เป็นแบบนี้ไง แม่ไม่เคยเห็นผมเป็นคนดีในสายตาของแม่ แม่เอาแต่ด่าเอาแต่ว่าผมอยู่ตลอดเวลา ผมเบื่อรู้ไหมว่าผมเบื่อ ผมไม่อยากอยู่บ้านก็เพราะแม่ ที่ผมไม่อยากเป็นคนดีก็เพราะแม่เนี่ยแหละ
ไอ้แบงค์ทำไมแกพูดกับแม่แบบนี้
แบงค์ใจเย็นๆนะครับ คุณแม่ คุณแม่หยุดก่อนค่ะ อย่าเพิ่งพูด เอาล่ะ คุณแม่ แบงค์ฟังครูก่อนนะคะ คือตอนนี้เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว คุณแม่จะดุด่าลูกไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เราต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาดีกว่า แบงค์ครูเชื่อใจหนูว่า หนูไม่ได้ตั้งใจจะเสพสารเสพติดใช่ไหมครับ หนูเป็นเด็กดีมาตลอด ครูเชื่อใจหนูนะ ว่าหนูรู้ว่าสิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี แต่เมื่อพลาดพลั้งไปแล้ว ครูก็พร้อมจะช่วยหาทางแก้ปัญหาให้หนูนะครับ แล้วตัวหนูเองล่ะ พร้อมจะช่วยเหลือตัวเองหรือเปล่า
ครับครูแต่
คุณแม่ คุณครูเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่ดีนะคะ ว่าผิดหวังและเสียใจขนาดไหน แต่ถึงลูกจะทำความผิดพลาดอย่างไร แม่ก็พร้อมให้อภัยลูกเสมอ และช่วยลูกแก้ปัญหานะคะ เพราะลูกเขาไม่รู้จะพึ่งพาใครได้อีกแล้ว นอกจากคุณพ่อกับคุณแม่
ค่ะคุณครู แต่จะให้แม่ทำยังไงล่ะคะ
ครูขอแนะนำให้คุณแม่ พาลูกไปรับการบำบัดที่โรงพยาบาลเสริมงามค่ะ ไปพบคุณหมอที่ห้องเบอร์ 13 แล้วคุณหมอจะจัดโปรแกรมการบำบัดให้ ถ้าคุณหมอพิจารณาว่าต้องส่งต่อไปรับการบำบัดที่ไหน คุณหมอก็จะแนะนำและจัดการเรื่องส่งต่อให้ค่ะ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ส่วนเรื่องเรียนนั้นครูแนะนำว่าควรหยุดเรียนไว้ก่อน ไปบำบัดรักษาให้หายเสียก่อน แล้วค่อยกลับมาเรียนต่อก็ได้ คุณครูรับรองว่าโรงเรียนไม่ไล่นักเรียนออกอย่างแน่นอนค่ะ
ตกลงค่ะ แม่จะทำตามที่ครูแนะนำ แต่เจ้าตัวเขานะสิจะยอมไปหรือเปล่า
แบงค์ หนูเต็มใจเข้ารับการบำบัดหรือเปล่าครับ เพื่อตัวของหนูเองนะครับ
ตกลงครับครู ผมจะไปครับ
ดีมากครับ เอาล่ะ ครูขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณแม่และแบงค์สู้ๆนะคะ ขอให้มีจิตใจเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติดให้ได้ โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ป่ะแบงค์ไปกันเถอะ
เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะคะ ว่ายาเสพติดบั่นทอนชีวิตทำร้ายร่างกายของเราอย่างไร แล้วอย่างนี้เพื่อนๆยังคิดจะลองอีกหรือคะ อย่าเลยค่ะ เรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยให้เราคลายเครียดและสนุกสนานได้ เช่นกิจกรรมอะไรบ้างคะ เพื่อนๆลองช่วยกันคิดสิคะใช่แล้วค่ะ เล่นกีฬา เล่นดนตรี ร้องเพลง ดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือจะนั่งสมาธิวิปัสสนาก็ได้นะคะ เพียงแค่ทำในสิ่งที่ตนเองชอบ ตนเองถนัด เราก็มีความสุขแล้วค่ะ อย่าให้ยาเสพติดมาทำลายอนาคตของเราเลยนะคะ เพราะผู้ที่จะเสียใจที่สุดก็คือผู้ที่รักและเป็นห่วงเราที่สุด นั่นก็คือคุณพ่อและคุณแม่นั่นเองค่ะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากพวกเรา คณะละครหุ่นคนพันธุ์X โรงเรียนเสริมงามวิทยาคม ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมืออีกสักหนึ่งครั้งนะครับให้กับการแสดงละครหุ่นนะครับ ชีวิตของแบงค์นะครับผมจากโรงเรียนเสริมงามวิทยาคมนะครับผม